คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องทาสรักโดยในวันที่เจ๊มาเยี่ยมเยือนกองถ่ายกองนี้อากาศช่างไม่เป็นใจมีฝนกระหน่ำตกลงมาทำให้การถ่ายทำต้องหยุดชะงักลง แอะ เออเออ ฝนจะตกหนักสักแค่ไหนจะทุลักทุเลเปียกแฉะยังไง ก็ไม่หยุดถ่าย ใช้วิธีให้นักแสดงเดินกลางร่มมาถ่ายต่อเนี่ยนะ พี่คะ ละครจะรีบออกอากาศพรุ่งนี้เหรอคะพี่ คุณผู้ชมคะ หลังจากฝนนั้นยังตกยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแถมการถ่ายทำก็ต้องถ่ายทำต่อเนื่องยังไม่คิดจะหยุดเหมือนกัน อุปสรรคก็ยังไม่หมดแค่นั้นเพราะนอกจากอากาศจะไม่เป็นใจแล้วสภาพแวดล้อมก็ยังไม่เป็นใจด้วยเพราะฝูงยุงทั้งหลายต่างก็พากันบินว่อนไปกัดคนโน้นทีกัดคนนี้ทีจนคันขยเยอไปทั้งกองถ่าย
แต่หัวรำคาญมากเลยมันตอมหัว
เอ๊ะเอ๊ะ ฝนก็ตก ยุงก็กัด ทำงานกันอย่างทรมานมาก แอะพี่คะ กว่าจะถ่ายเสร็จ คงไข้เลือดออกรับประทานกันทั้งกองอะค่ะพี่อิอิอิเอ
ค่ำคืนนี้มีแต่ยุงแล้วมีแต่ยุงแล้วมันยุ่งหัวใจคืนนี้ก็มีแต่ยุงแล้วก็มีแต่ยุงแล้วมันยุ่งหัวใจ